วางแผนเตรียมตัวแต่งงานตั้งแต่ หนึ่ง ปีจนถึง หนึ่ง วัน มีอะไรบ้างไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่นนะคะ ถ้าใครชอบเนื้อหาเกี่ยวกับงานแต่งงานแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding ทุกช่องทางเลยค่ะ วันแต่งงานนะคะ ก็เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะคะ ของในชีวิตคู่บ่าวสาวทุกคู่เลยนะคะ และแน่นอนนะคะว่ามันก็มี detail รายละเอียดต่างๆมากมายเลย หลายๆคู่ก็อาจจะแบบสับสนอยู่นะคะ วันนี้มิวก็เลยทำ checklist มาให้ค่ะ ว่าถ้าเราจะต้องเตรียมตัว หนึ่ง ปีก่อนที่จะถึงวันงานนะคะ เราควรจะต้องเตรียมเรื่องอะไรกันบ้างค่ะสำหรับช่วง หนึ่ง ปีนะคะ ก็คือเป็นช่วงที่เราน่าจะเริ่มตกลงใจกันค่ะ ว่าเราจะจัดงานแต่งงานนะคะอย่างแรกเลยนะคะ เราก็ควรจะต้องพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ค่ะ ทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ ว่าเราจะต้องการจัดงานกันวันไหน แล้วก็ลักษณะการจัดงานแต่งงานเนี่ยจะเป็นแบบไหนเพื่อให้การจัดงานนะคะ เป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ แล้วก็ครอบครัวทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ happy ด้วยนะคะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือการหาฤกษ์ที่ใช่นะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเป็นคนไทยนะคะ ก็เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยจะต้องมีวันมงคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูจากปฏิทินหรือว่าสอบถามทางพระหรือว่าทางผู้ใหญ่ที่เรานับถือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฤกษ์มงคลหรือว่าบางคู่นะคะ ก็อาจจะนิยมเป็นฤกษ์สะดวกแทนก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ครอบครัวเลยค่ะ จากนั้นนะคะ จัดงานเลี้ยงในรูปแบบไหนนะคะ เพราะว่ารูปแบบของการจัดงานเลี้ยงเนี่ยมันก็จะเป็นตัวกำหนดงบประมาณงานแต่งงานของเราเช่นเดียวกันนะคะ ยิ่งถ้าเรามีการวางแผนเราก็จะสามารถควบคุมค่าใช้จ่าย หรือว่าสามารถบันทึกค่าใช้จ่ายที่แน่นอนได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาเลยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการจองสถานที่แต่งงานค่ะ ยิ่งถ้าใครนะคะมีฤกษ์อยู่ในช่วงปลายปีอย่างเงี้ยนะคะ เรียกว่าเป็นช่วง high season ของงานแต่งงานเลยเนี่ย เราก็จะต้องรีบจองสถานที่นะคะ ที่เราชอบที่เราเล็งเอาไว้เนี่ย อาจจะต้องเป็นลำดับแรกๆเลยค่ะ ช่วงนั้นสถานที่เราต้องการเนี่ยอาจจะไม่ว่างก็ได้นะคะ อันนี้แนะนำค่ะว่าให้ไปดูสถานที่พูดคุยกับเซลล์ในสถานที่นั้นๆก่อนเพื่อตัดสินใจจองสถานที่ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะมาต่อด้วยการ list รายชื่อแขกนะคะ ในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะเป็นการ list รายชื่อคร่าวๆก่อนนะคะ โดยที่อย่าลืมว่าก็จะต้องมีแขกของคู่บ่าวสาวเอง หรือว่าแขกของทางคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าญาติคนสำคัญของเรานะคะ อันนี้ก็ต้องช่วยกัน list ออกมาให้หมดเลยค่ะ เพื่อที่เราจะดูว่าเออแขกของเราเนี่ยมีจำนวนประมาณเท่าไหร่นะคะ เก้า เดือนก่อนวันแต่งงานต้องทำอะไรบ้างช่วงใน เก้า เดือนเนี่ยค่ะ ก่อนที่จะถึงวันงานค่ะ อย่างแรกนะคะ ที่เราแนะนำเนี่ยก็คือจองเกี่ยวกับช่างแต่งหน้าช่างทำผมนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยผู้บ่าวสาวอาจจะมองข้ามไปอาจจะนึกถึงแหละ แต่ว่าไม่ได้รีบจองนะคะ ช่างฝีมือดีๆ ช่างแต่งหน้าสวยๆเนี่ย บางทีในคิววันงานวันนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ว่างก็ได้นะคะ อันเนี้ยก็แนะนำให้จองช่างไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยก็ดีค่ะอย่างถัดมานะคะ ก็การเลือกช่างภาพ แล้วก็ช่างถ่ายวิดีโอในงาน อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมเลือกแล้วก็ตกลงจองนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยแหละ เพราะว่า สไตล์ช่างภาพที่เราชอบหรือว่าช่างวิดีโอที่เราชอบเนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็อาจจะคิวแน่นก็ได้นะคะ อันนี้ก็แนะนำให้รีบพูดคุยกันไว้ก่อนก็ดีค่ะ ถัดมานะคะก็คือการเรียงลำดับพิธีการในงานนะคะ ก็คือเราอาจจะต้องคุยแล้วก็สรุปกันอีกทีนะคะว่าลำดับพิธีการในงานของเราเนี่ยจะมีพิธีไหนบ้างเรียงลำดับอย่างไร เพื่อที่สองฝ่ายเนี่ยก็จะได้เข้าใจตรงกันในรูปแบบของพิธีการรูปแบบการจัดเลี้ยงนะคะ ต่อมาค่ะก็เป็นการจอง wedding planner หรือ organizer นะคะสำหรับใครนะคะที่อาจจะมีเวลาไม่เยอะมากในการที่จะเตรียมงานด้วยตัวเองเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ wedding planner หรือ wedding organizer นะคะไม่ว่าเขาก็จะเป็นเหมือนผู้ช่วยเรานะคะ เหมือนเป็นช่วยประสานงานนะคะ รวมถึงคนที่ดูแลในเรื่องของ decoration ในงานแต่งงานของเราด้วยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นการเลือกตัวนักดนตรีหรือว่าพิธีกรในงานนะคะ คือถ้าเราจะใช้แบบของมืออาชีพเนี่ยเราอาจจะต้องรีบดูหน่อยว่ามีใครที่เราสนใจ แต่ว่าถ้าเราอยากจะ save งบสักหน่อยอาจจะลองแบบเอ้ยถามเพื่อนคนที่แบบพูดเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเชิญมาเป็นพิธีกรในงานเราก็ได้นะคะ และอย่างสุดท้ายนะคะ เราจะต้องทาบทามผู้ใหญ่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่จะต้องมาเป็นเถ้าแก่ในงานพิธีของเรานะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ที่จะมาเป็นประธานในพิธีขึ้นพูดบนเวทีอะไรเหล่านี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ ที่จะทาบทามแล้วก็เรียนเชิญผู้ใหญ่เอาไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะ ท่านจะได้มีเวลาเตรียมตัวค่ะ หก เดือนล่วงหน้าก่อนวันงานต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยเราก็แนะนำให้คู่บ่าวสาวค่ะ เริ่มที่จะถ่ายรูปภาพพรีเวดดิ้งนะคะ พอเวลาเราไปถ่ายเสร็จเนี่ยรูปมันไม่ได้ได้ทันทีใช่ไหมคะ ช่างภาพเนี่ยเขาก็จะต้องไปทำรูปอะไรอีกนะคะเผื่อว่าเราจะต้องเอาไปทำในส่วนของการ์ดแต่งงาน หรือว่าเอาไปทำในส่วนของ decoration นะคะ อันเนี้ยถ้าเราเตรียมตัวก่อนล่วงหน้าแล้วก็ได้ไฟล์ไว้พร้อมกับตัวเองเนี่ยจะทำให้เราสบายใจด้วยค่ะ แล้วก็ไม่เร่งรีบในช่วงใกล้วันงานด้วยนะคะ เตรียมตัวที่จะเลือกชุดแต่งงานนะคะ จะต้องไปดูก่อนว่ามีชุดแต่งงานแบบไหนที่เราสนใจร้านไหนที่เราชื่นชอบนะคะ แล้วก็เราเข้าไปเลือกชุดสไตล์ที่ชอบไปลอง fitting ดูจริงๆนะคะ เราก็อาจจะจองชุดที่เราคิดว่าอันนี้แหละใช่สำหรับเราแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ อีกส่วนที่สำคัญเลยนั่นก็คือแหวนแต่งงานนะคะ เรียกได้ว่าไม่มีไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งแหวนแต่งงานเนี่ยโดยเฉพาะแล้วถ้าเกิดเป็นงานที่เป็นงานสั่งทำหรือ custom made นะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการผลิตนะคะ ก็แนะนำให้คู่บ่าวสาวเนี่ยลองไปเลือกแบบแหวนแต่งงานที่ชอบนะคะ แล้วก็ตัดสินใจอาจจะจองแล้วก็เริ่มสั่งผลิตได้เลยค่ะ ถัดมานะคะก็คือในส่วนของการ์ดแต่งงานค่ะ อันนี้จริงๆแล้วก็เป็นอันดับแรกๆนะคะ ที่มานิตาเองเนี่ยก็แนะนำให้ทำในช่วง หก เดือนก่อนวันงานค่ะ เพราะว่าการ์ดแต่งงานเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสิ่งแรกเลยค่ะ ที่เราจะต้องไปเรียนเชิญแขกนะคะ ก็จะเป็นสิ่งแรกเนี่ยที่แขกจะเห็นเกี่ยวกับงานแต่งงานของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เวลาในการพิถีพิถันในการเลือกแบบนะคะ แล้วก็รวมถึงเผื่อเวลาในการที่จะต้องผลิต แล้วก็เตรียมแจกการ์ดแต่งงานด้วยค่ะ เมื่อเราดูการ์ดแต่งงานแล้วเนี่ยเราก็อาจจะดูในส่วนทั้งของชำร่วยนะคะ แล้วก็ของรับไหว้นะคะ ไปทีเดียวไปเลย อันนี้นะคะมันก็จะทำให้เราสามารถทำงานไปทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็ไม่วุ่นวายด้วย ถ้าแนะนำเนี่ยก็อาจจะเลือกร้านที่มีทั้งการ์ดแต่งงานของชำร่วยของรับไหว้อะไรพวกอย่างนี้นะคะ อยู่ที่เดียวกันคู่บ่าวสาวเองก็จะได้ไม่ต้องปวดหัว แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาที่จะไปดูหลายที่ด้วยนะคะ ก็คือช่วง หก เดือนเนี่ยก็แนะนำให้ทำในส่วนตรงนี้ให้เสร็จนะคะ สี่ เดือนก่อนวันงานต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ เราอาจจะต้อง confirm กันอีกทีค่ะ ในเรื่องของอาหารนะคะ เมนูอาหารว่ามีอะไรบ้างนะคะ หรือว่าถ้าเรามีการจ้าง catering เข้ามาเพิ่มเติมเนี่ย เมนูที่เราเลือกนะคะ มีอะไรบ้าง ก็คือเป็นการเช็ค confirm อีกทีว่าจะมีเพียงพอสำหรับแขกหรือเปล่า จะต้องหาอย่างอื่นเข้ามาเพิ่มเติมหรือเปล่า จากนั้นค่ะ ก็จะมีเรื่องของการถ่าย Presentation นะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะถ่ายไปพร้อมกับ Pre-wedding เลยก็ได้ หรือว่าถ้าจะมาทำแยกก็อาจจะทำในช่วงนี้ก็ได้นะคะ ถ่าย Presentation เอาไว้เพื่อเตรียมสำหรับใช้ในวันงานแต่งงานนะคะและที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมเข้าคอร์สดูแลร่างกายตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวนะคะ ก็อย่าลืมที่จะมาดูแลตัวเองด้วยนะคะ ทั้งในเรื่องของการฟิตหุ่นนะคะ หรือว่าคอร์สเจ้าสาวเรื่องของผิวพรรณหน้าตาอะไรต่างๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญของเรามากที่สุดนะคะ แน่นอนว่าเราก็อยากจะดูดีที่สุดในงานเหมือนกันนะคะ หนึ่งเดือนก่อนวันงานต้องทำอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะคะ ช่วงหนึ่งเดือนนะคะ เป็นช่วงสำคัญที่เราจะต้องแจกการ์ดแต่งงานเพื่อเชิญแขกต่างๆนะคะ โดยเฉพาะแขกผู้ใหญ่นะคะ เราก็อาจจะต้องแบ่งเวลาเพื่อที่จะไปเรียนเชิญด้วยตัวเองนะคะ จะมีการนัดเจอเพื่อนนะคะ เพื่อแจกการ์ดให้กับกลุ่มเพื่อนด้วยนะคะ ชุดแต่งงานที่เราเลือกเอาไว้ค่ะ เราก็จะต้องเข้าไป fitting กันอีกรอบนะคะ ว่าจะต้องมีการปรับแก้ชุดไหม จะต้องมีการเพิ่มเติมอะไรตรงไหนหรือเปล่านะคะ อันนี้เพื่อให้เราสวยที่สุดในวันงานแต่งงานเลยค่ะ จากนั้นนะคะในช่วงหนึ่งเดือนเนี่ยเราก็ควรจะ checklist กันอีกรอบนะคะ สรุปเกี่ยวกับวันงานแต่งงานของเราทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพิธีการอาหารในส่วนของ decoration หรือว่ารวมถึงเรื่องอื่นๆนะคะ ว่าเรียบร้อยดีไหม ทุกคนเข้าใจใน detail รายละเอียดทั้งหมดแล้วนะคะค่ะ เราก็ควรจะ make sure แล้วก็ confirm ทุกอย่างนะคะ ว่าจะเป็นไปตามแผนอย่างแน่นอนค่ะ ท้ายแล้วค่ะ หนึ่งวันก่อนวันงานนะคะ เราต้องทำใจให้สบายนะคะ อย่ากังวลให้มาก พักผ่อนให้เต็มที่นะคะ ทานอาหารให้อิ่มเลย เพราะว่าบางทีในวันงานเนี่ยเราอาจจะยุ่งมาก มีหลายเรื่องมากนะคะ จนบางทีอาจจะไม่มีเวลารับประทานอาหารนะคะ จะมีการเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อเตรียมรอยยิ้มที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อันนี้ก็คือเป็นแผนเต็มๆเลยนะคะ ตั้งแต่หนึ่งปีจนถึงหนึ่งวันนะคะ ก่อนจะถึงวันงานนะคะถ้าใครนะคะเพิ่งจะขอแต่งงานกันหรือเพิ่งกำลังจะเริ่มเตรียมตัวที่จะจัดงานแต่งงานนะคะ ก็คือ save คลิปนี้เอาไว้ดูได้เลยนะคะ สำหรับครั้งหน้าจะมาพูดเรื่องอะไรนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ